วินพูลวิลล่า
วินพูวิลล่า วันนี้มีโอกาสพาครอบครัวมาเปลี่ยนที่ทำงานค่ะทุกคนไม่ใช่มาเที่ยวนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนมาถือโอกาสมาเที่ยวด้วยมาทำงานด้วยนะคะ บ้านพูลวิลล่าวินพูลวิลล่าของพี่หนูเล็กกากาค่ะ เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอสระว่ายน้ำแบบนี้เลยอยู่กลางบ้านเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทางฝั่งด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวบ้านค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูไปทีละโซนแล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งก็มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะคะ อยู่ด้านนี้ธัญญากับอาโลก็คือนอนห้องนี้ค่ะ ห้องก็จะรกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราถ่ายตอนที่ใช้งานไปแล้ว1คืนนะคะ แล้วก็มาอีกทางฝั่งด้านหนึ่งค่ะ ทุกคนเป็นทางหลังด้านสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องเด็ก เป็นห้องเด็กนะคะ อันนี้ฝั่งครัวฝั่งครัว อันนี้โซนครัวนะคะ นี่ห้องเด็กจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คือคาโลชอบมากตั้งแต่มาเลยคือเล่นไม่หยุดเลยจริงๆค่ะ คือใครที่มีเด็กบ้านไหนที่มีเด็กนะคะ พามาได้เลยหนูบอกเลยว่าเหมาะมากๆนะคะ มีบ้านบอลค่ะทุกคน มีสไลเดอร์นะคะ แล้วก็มีของเล่นเด็กแบบเยอะมากๆ นี่ เด็กชายชอบที่สุด ชอบบ้านบอลที่สุดนะคะ ก็จะถูกใจพ่อๆแม่ๆนะคะ ที่มีน้องมานะคะ แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้าห้องเด็กก็จะมีสวนค่ะ ซึ่งสวยมากธัญญาชอบมากเพราะว่ามีบริเวณในการถ่ายคลิปถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็เข้ามาในด้านในบ้านค่ะทุกคนก็จะมีเป็นโถงแบบนี้เลยเป็น feel แบบ double volume นะคะ มีโต๊ะกินข้าวมีทีวีเห็นไหมมีไฟด้านล่างด้วยแบบสวยถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็มีครัวเป็นโซนครัวฝรั่งค่ะ ด้านนอกจะเป็นครัวไทยนะคะ แล้วก็ทางนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอันนี้ห้องคาโลกับคุณยายนะคะ นอนด้วยกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นห้องน้ำแยกนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ด้านบนจะเป็นนอนรวมค่ะทุกคนค่ะ ก็จะมีเตียงใหญ่หนึ่งนะคะ เตียงเล็กสองอยู่ทางฝั่งขวามือค่ะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นเห็นไหมทุกคนเห็นปะก็จะมี double volume อยู่ตรงกลางแบบนี้ทะลุกันนะคะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นอีกหนึ่งเตียงนอนใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากมาพักผ่อนนะคะ ที่เขาใหญ่แบบ feel ครอบครัวนะคะธัญญาแนะนำที่นี่เลยค่ะ วินพูลวิลล่านะคะ ของพี่หนูเล็กกากาบรรยากาศดี สะอาดสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมาเลยค่ะ